ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วย
สำหรับเรื่องราวที่โพสต์ระบุว่าเคยเห็นแต่ในข่าววันนี้เจอกับตนเองแรงงานโดนผู้รับเหมาไม่จ่ายค่าแรงแล้วปล่อยแรงงานทิ้งตามยถากรรมเห็นน้องเดินมาขอซื้อน้ำเปล่าที่หน้าร้านเลยได้ถามไปว่าไปไหนมายังไงเลยได้ความว่าเป็นคนประจวบคีรีขันธ์มารับเป็นแรงงานก่อสร้างที่ยโสธรนายจ้างเบี้ยวหนีหายไม่จ่ายค่าแรงเกือบสองเดือนเลยโบกรถจากยโสธรมาลงที่อุบลเพื่อจะกลับบ้านที่ประจวบจากการสอบถามข้อมูลอยู่พักใหญ่เลยตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้านเองผมกับพี่อู๊ดเลยพาไปส่งสถานีรถไฟและซื้อตั๋วให้ไปยาวๆถึงประจวบเลยกับเงินซื้อข้าวกินอีกส่วนหนึ่งเพื่อนปู่มาเล่นด้วยพอดีเลยได้ช่วยกันให้การช่วยเหลือมาถึงรถไฟรถไฟกำลังได้เวลาออกพอดีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยผู้โพสต์ยังระบุต่อด้วยว่าน้องคนงานก่อสร้างมารับงานก่อสร้างที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรแล้วโดนนายจ้างผู้รับเหมาเทเบี้ยวไม่จ่ายค่าแรงสองเดือนแล้วทิ้งหนีหายไปเลยนั้นชื่อกายอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนประจวบคีรีขันธ์พูดจาดีมีครับผมลงท้ายตลอดน้องเขาขอติดรถจากยโสธรมาลงที่ขนส่งอุบลราชธานีแล้วนายท่าที่ขนส่งบอกให้ไปขอความช่วยเหลือที่สถานีตำรวจน้องเขาเดินเท้าจากขนส่งอุบลราชธานีไปสภ.เมืองอุบลราชธานีแต่แจ้งความอะไรไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาจ้างงานไม่มีเอกสารอะไรเลยเพราะมาเป็นแรงงานก่อสร้างเท่านั้นเองเลยเดินเท้าไปเรื่อยจนมาถึงหน้าร้านผมที่วงเวียนน้ำพุสะพานแม่น้ำมูลนั่นเอง ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในช่วงที่ผมสอบถามน้องกายอยู่นั้นที่หน้าร้านที่วงเวียนน้ำพุมีพนักงานของบริษัทผู้รับเหมาที่กำลังปฏิบัติงานเอาสายไฟลงดินของเทศบาลนครอุบลมาซื้อน้ำเปล่าที่หน้าร้านพอดีเลยเล่าเรื่องราวของน้องกายให้น้องเขาฟังน้องเขาบอกทางบริษัทของน้องกำลังต้องการคนงานเพิ่มอยู่สนใจไหมเขาจะไปบอกหัวหน้างานให้แต่น้องกายบอกผมขอกลับบ้านครับผมก็เชียร์อยากให้น้องเขาได้ทำงานเพราะคงไม่มีเงินแล้วแต่น้องกายเขายืนยันว่าจะขอกลับบ้านคือเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของน้องเขาในขณะนั้นเลยว่าคงรู้สึกกลัวว่าจะโดนหลอกอีกหรือเปล่าจะกินจะอยู่ยังไงเลยคิดว่าไปตั้งหลักที่บ้านเกิดก่อนคงจะดีกว่าเพราะน้องบอกมีพ่อกับแม่อยู่ที่ประจวบอยู่เป็นเราเองก็คงอยากจะกลับบ้านเหมือนกันกับน้องเขาเพราะบ้านของเราไม่ว่าจะมีสภาพยังไงก็คือบ้านบ้านที่มีพ่อแม่พี่น้องรออยู่คงจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในขณะนั้นเลยบอกน้องกายไปว่างั้นกลับบ้านก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันมีหลายท่านที่ต้องการให้ความช่วยเหลืออยากให้งานให้อะไรต่างๆทั้งส่งข้อความมาในแชทส่วนตัวและเม้นในโพสต์เยอะแยะมากมายต้องขอขอบพระคุณแทนน้องเขาด้วยผมไม่ได้ขอเบอร์ติดต่อน้องเขาไว้เพราะทุกอย่างมันค่อนข้างกระทันหันและฉุกละหุกมากเพราะถึงสถานีรถไฟปุ๊บรถไฟก็ติดเครื่องและกำลังจะออกแล้วเพราะถ้าไม่ไปขบวนนี้เจ้าหน้าที่รถไฟบอกต้องรออีกทีตีห้าเลยเลยให้น้องวิ่งขึ้นไปเลยตามภาพที่เห็น มาถึงตรงนี้อยากฝากบอกนายจ้างที่คิดจะทำกับลูกจ้างแบบนี้ว่า อย่าซ้ำเติม อย่าไปเอารัดเอาเปรียบเขาเลย สร้างเวรสร้างกรรม เขามาทำงานก็อยากได้เงิน ไปเลี้ยงครอบครัว เขาอยากมีชีวิตต่อลมหายใจเขา เขาก็เจ็บได้ร้องไห้เป็น มีเลือดมีเนื้อเหมือนกัน แต่ต่างกันที่เขามีโอกาสน้อยกว่าเท่านั้นเอง
สวัสดีครับ ผมไนท์นะครับ Kosin Sritanee นะครับ เจ้าของ Facebook ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ ที่เกิดเรื่องราวขึ้นมาเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านของ VR Cable ที วี ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ติดต่อมา สัมภาษณ์อยาก ทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะตกใจมากๆกับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ย เอ่อเราก็จะมีการช่วยเหลือใครที่แบบว่าเราพบเห็นอยู่อยู่โดยตลอดนะครับ โดยส่วนตัวผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับ ทีมงานคือด้วยความที่เราอยู่กันเยอะนะครับ เราเป็นบริษัทนะครับ แล้วเราก็จะมีน้องๆในบริษัทกันค่อนข้างจะเยอะ เราก็จะพยายามบอก ผมก็เป็นเจ้าของบริษัทนะครับ เป็นในนามของผู้นำองค์กรเนี่ยก็จะพยายามบอกน้องๆเสมอว่าถ้าเจอใครที่กำลัง ประสบอุบัติเหตุนะครับ หรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยถ้าเราช่วยได้ให้เราช่วย แล้วพอดีวันนั้นเนี่ย ก็คือว่าดึกแล้วนะครับ ประมาณน่าจะประมาณสองทุ่ม สองทุ่มซึ่งซึ่งบริเวณย่านตรงแถวนี้เนี่ยตรงแถววงเวียนน้ำพุสะพานแม่น้ำมูลเนี่ย มันจะมันจะมืดแล้วแล้วแต่ละร้านค้าเขาจะปิดหมดแล้ว แต่ว่าด้วยความที่อีกร้านหนึ่งของของเราเนี่ยเปิดเป็นฟิตเนสนะครับ ก็เลยปิดให้บริการประมาณสามทุ่มกว่าๆทีนี้ประมาณสองทุ่มกว่านี้เราก็ค่อนข้างจะตกใจวันนั้นบังเอิญปกติแล้วผมจะเข้ามาประมาณ สองสาม วันทีหนึ่งนะครับเข้ามาที่ตึก ทีนี้ก็วันนั้นเข้ามาพอดีเลยนะครับ ก็เจอ เจอเอ่อน้องนะครับ ชื่อว่าน้องกายนะครับ น้องกายนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ เดินมา อันนี้คือหลังได้ได้ทราบชื่อกับทราบอายุน้องเขาหลังจากที่ได้สอบถามเนาะก็คือว่าน้องเขาเนี่ยเดินมา มีเป้ใบสีดำใบหนึ่งนะครับพายเป้อยู่ แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็เป็นรองเท้าฟองน้ำนะครับ แล้วก็ เป็นค่อนข้างที่จะแบบเราดูก็รู้ว่าเออว่าเหมือนเขากำลังจะเดินทาง แต่เราก็ไม่ได้ถามมากเราก็คิดว่าเป็นคนทั่วไป มาถามที่หน้าร้านนะครับ ผมอยู่หน้าร้านพอดีเออบอกว่าเออมีน้ำขายไหมครับ มีน้ำมีน้ำเปล่าขายไหมครับอย่างเงี้ย ผมก็ขายของธรรมดา ผมก็โอเคมีมีร้านพี่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ขาย ขายไปสิบบาทปุ๊บแล้วทีนี้น้องก็เปิดขวดแล้วก็นั่งดื่มตรงฟุตบาทเลยตรงถนนเลย ซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกันคือคือเราก็งงว่าเอ๊ะทำไมปกติแล้วถ้าซื้อแล้ว คนซื้อทั่วไปเขาก็จะเดินไปใช่ไหมฮะเขาก็จะเดินกลับไปปกติ แต่เนี่ยเขาไม่เขาเปิดขวดเนี่ยเขาเขาจะมาขวดอย่างเงี้ยเขาก็เปิดขวดแล้วเขานั่งดื่ม ดื่มลงที่ถนนเลยตรงฟุตบาทตรงห่างจากเราแค่ไม่ถึง สามสี่ เมตร แล้วเราก็เออโอเคไม่เป็นไรเราคิดว่าเขาคงนั่งอยากดื่มตรงนี้เราก็ปล่อยให้เขานั่งดื่มไปแต่มันนานผิดปกตินะฮะก็คือเราเองเราก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเราก็มองไปรอบๆเอ๊ะทำไมเขาไม่เดินไปไหนสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณเกือบ เกือบสิบยี่สิบนาทีนะครับ เราก็เลยได้ร้องขึ้นมาว่า อ้าวทำไมไปจะไปไหนหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็ร้องเป็นคนร้องถามขึ้นมาเองเลยว่าจะไปไหนหรอทำไม เออไม่ไปไม่จะไปไหนเหรอครับเลยจะไปทำไมยังนั่งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันดึกแล้วนะเราก็ถามอย่างเงี้ยมันดึกมากไง เขาก็บอกว่าเขาจะกลับบ้าน เราก็ถามว่ากลับบ้านที่ไหนเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนประจวบจะเป็นคนภาคประจวบคีรีขันธ์เนาะที่ภาคใต้ เขาบอกว่าเขาอ่ะมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง ที่ ยโสธรอำเภอเลิงนกกระทา แล้วทีเนี้ย เขาโดนผู้รับเหมาอ่ะ ทิ้งงานเขาแล้วก็ ติดต่อไม่ได้ เททิ้งเลย เขาก็เลยกลับบ้านคือคนงานก็แยกย้ายกันกลับบ้านเพราะว่าหาหาผู้รับเหมาเจ้าของ ว่าจ้างเนี่ยไม่ได้แล้วผมก็เลยสอบถามเลยนั่งคุยกันประมาณประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะสัมภาษณ์เลยว่าอะไรยังไงมีพ่อมีแม่ไหม อะไรยังไงเขาก็บอกว่าเขามีมีพ่อมีแม่อยู่ที่ประจวบและที่มาก็เพราะว่ามีเหมือนกับว่าเป็น เป็นเป็นผู้นำชุมชนในหมู่บ้านอ่ะไปกว้านซื้อไปกว้านเขาเรียกว่าอะไรวะ ไป ไป เขาเรียกว่าไปจูงใจคนในหมู่บ้านให้ไปทำงานเหมือนเป็นเป็นนายหน้า ไปไปหลอกไปไปหลอกกว้านคนในหมู่บ้านในท้องถิ่นนั้นๆน่ะเพื่อที่จะไปเป็นแรงงานต่างถิ่น เออเพื่ออาจจะได้รับหัวคิวค่านายหน้าอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ ครับก็ได้รับเงินแค่สิบห้าวันนะแรกหลังจากนั้นอีกสองเดือนเนี่ยไม่ได้รับเงินเลย นะครับ เอ่อเขาก็เลยเดิน มีเงินติดตัวอยู่นิดหน่อยก็เลยนั่งรถจากเลิงนกกระทามาลงที่ ขนส่งอุบลราชธานี แล้วเขาก็เลยถามนายท่าที่ขนส่งว่า เขาอยากจะกลับยโสเขาเป็นคนที่ที่ภาคใต้เขาไม่เคยมาเขาไม่เคยที่จะอะไรมาแถวนี้เขาไม่ใช่คนแถวนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ ทางนั้นก็แจ้งว่าให้ไปที่สผอเมืองอุบลเขาก็เดินมานะครับจาก จากขนส่งอุบลแถวนู่นบิ๊กซีเลยมาที่สผอเมืองซึ่งคิดว่ามันต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงเพราะมันไกลมาก นะครับหลังจากนั้นเขาก็ ด้วยความที่เขาแจ้งความไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีเอกสารว่าจ้างเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลย เพราะว่าเขาเป็นแรงงานรายวันที่ถูก จ้างมา ไม่มีสัญญางานไม่มีอะไรเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาเขาก็เลยแจ้งความไม่ได้ตำรวจเลยช่วยอะไรไม่ได้ เขาก็เลยเดินมา จนถึงที่นี่เพราะว่าเขาคิดว่าทางที่นี่มันเป็นทางที่จะลงไปภาคใต้ คือคือด้วยความที่เราเองเนี่ยเราบอกเราคิดว่าเราจะเรียกแท็กซี่แล้วให้ไปส่งที่ขนส่งแล้วให้เขาซื้อตั๋วนั่งรถทัวร์นครชัยหรืออะไรอย่างเงี้ยกลับประจวบแต่สิ่งที่เขาบอกคืออะไรรู้ไหมครับคือเขาเขาบอกว่าผมขอไปรถไฟครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายของพี่ด้วยโอ้โหดูซิลองคิดดูซิเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ขอเงิน พี่ด้วยนะ ไม่ได้ขอเงินพี่สักบาทเลยนะเขาไม่ได้บอกว่าขอเงินนะครับและที่สำคัญเขาไม่ได้ขอกินข้าวไม่ได้ขออะไรเลยแล้วก็คือเราเองเราก็ไม่ได้ถามเขานะว่าหิวกินข้าวหรือยังอะไรเงี้ยเราไม่ได้ถามไงเพราะตอนมันดึกแล้วเราก็คิดว่าเขาอยากกลับบ้าน เออเขาบอกว่าเขาขอกลับรถไฟ รถไฟนี้จะเดินทางง่ายกว่าเพราะว่ามันมาขึ้นชานชาลาอุบลใช่ไหมฮะที่วารินปุ๊บแล้วไปลงบางซื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะต่อลงสายใต้มันจะลงประจวบหัวหินเลยมันก็จะถึงบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่าใช้จ่ายมันจะถูกก็ถูกจริงๆนะครับทีนี้อ่ะจากจากตึกเราเนี่ยไปไปที่สายรถไฟมันใกล้ไงมันไม่ถึงห้านาทีเราก็เลยตัดสินใจไปส่งเองนะครับไปส่งน้องเขาเองก็ไม่ถึงห้านาทีก็ไปส่งถึงนั่นเลย